อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ เพื่อนๆทั้งหญิงและชายนะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ อ่าก็มีสมาชิกขอสูตรนี้มานะครับ ขอมาตั้งแต่ อ่าผมลงให้คลิปแรกเลยนะครับแต่ ก็ได้เวลามาลงให้นะครับในในในคลิปที่สามที่สี่นี้นะครับวันที่สามที่สี่หลังจากหวยออกนะ สูตรนี้ ผมจะลงให้สมาชิกในช่องแอดทรนักคำนวณเป็นคลิปสุดท้ายในงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นสูตรเด่นประจำหลักส่งท้ายผมมาส่งท้ายให้งวดที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้นะ เห็นแน่นอนฮะเพราะว่า ผมลงสูตรนี้ผมลงก่อนหวยออกวันหนึ่งนะครับ มันเป็นสูตรเลขเด่นประจำหลักนะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นมาที่ร้อยกับหน่วยบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะ วันที่ผ่านมานี้ผมเน้นสี่กับหนึ่ง นะครับเอ้ยผมเน้นเน้นเจ็ดกับหนึ่งนะครับก็มาที่เลขเจ็ดนะที่หลักหน่วยบนนะ หนึ่งนี้ผมเน้นไปที่หลักร้อยมันไม่มาฮะเลขหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดเน้นไปที่หลักร้อยกับหลัก หน่วยบนนะครับ มันก็มาที่เลขเจ็ดนะที่หลักหน่วยบนนะออกเก้าศูนย์เจ็ดนะก็มานะฮะสำหรับสูตรนี้ หรือจะตีต่างไปเลข เลขอะไรเลยเลขคู่คี่ก็ได้นะสำหรับสูตรนี้นะสมาชิกนะอ่ะ เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมาอ่ะไปต่อกันนะอันนี้สูตรเก่าเหมือนกันสูตรร้อยบนเทียบชนกันสามสูตรนะสมาชิกนะ ร้อยบนเทียบชนกันสามสูตรไม่มีไม่ไม่มีมโนนะครับหลังหวยออกนะสมาชิกนะสูตรนี้ผมลงให้จริงเอาผมเทียบชนสามสูตรเลยสูตรแรกนี้หลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่สองหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่สามก็คือสูตรสี่ หลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกันสูตรแรกนี้สูตรตัวเดียวในหลุด มันมาสูตรที่ ที่สองกับสูตรที่สาม นะสูตร B กับสูตร C เนี่ยมา ก็หมายความว่างวดที่ผ่านมาผมใช้จริงหลักร้อยก็คือเลขหนึ่งกับเลขเก้านะมันมาที่เลขเก้ามันชนกันหนึ่งกับเก้าใช่ไหมฮะอ่าก็เป็นสูตรเก่าทั้งสองทั้ง ทั้งทั้งสองสูตรเลยนะครับเทียบชนให้ในคลิปนี้ นะครับ ก็มาก็จัดให้นะสมาชิกนะก่อนอื่นก็ฝากติดตามช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะสมาชิกนะเอามาฟังคำเตือนทางช่องนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองเด้อถูกผิดกราบขอโทษขออภัย อ่ามาเข้าเรื่องกันนะสมาชิกนะเอามาดูสูตรนี้กันก่อนเลย นะครับงวดที่ผ่านมาเน้นไปที่เจ็ดกับหนึ่งผลออก <coughs> ที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนผลออก ครับผลออกอ่าเก้า เก้าศูนย์เจ็ดอ่าลงจริงให้งวดที่ผ่านมาแล้วเป็นคลิปสุดท้ายด้วยมาจริงๆฮะ ที่ร้อย ร้อยกับป่าหน่วยบนมันก็มาที่หลักหน่วยบนตัวเน้นด้วยก็คือเลขเจ็ดนะสมาชิกนะเลขเจ็ด ครับ <coughs> เห็นนะฮะสมาชิกนะต้องเห็น <laughs> เป็นคลิปสุดท้าย <laughs> เอาวันนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่ จะต้องมาที่สิบ ที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักสิบ อ่าถูกนะลงจริงให้งวดแรกก็ถูกเลยนะสมาชิกนะอ่ะ ไปต่องวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูนะเทียบชนเทียบชนร้อยกับหน่วยเอ้ยไม่ใช่เทียบชนสิมาหลักร้อยกับหลักหน่วยบนอ่ะได้เลขคี่ฮะ อ่ะงวดนี้ได้เลขตัวตัวไหนคู่หรือคี่เอาไปดูกัน วิธีทำนะสมาชิกนะวิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหกคงที่ เอาบวกกันดูถ้าผมพูดเร็วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะเพราะว่าผมกลัวคลิปมันยาวอ่ะก็รีบพูด รีบพูดรีบจบนะสมาชิกนะ พูดเอาลิ้นพันกันเลยนะ นะ ใครไม่ชอบ นะครับที่ผมพูดเร็วผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ นะใช้เสียงแบบเสือลาวเลยนะ ก็ <coughs> นะครับ บางท่านบอกนะผมเอาสูตรหวยในช่อง YouTube ไปลงเพจนะฮะ บางท่านบอก ถ้าอัดคลิปลงแบบนี้ ต้องให้หัวเราะทุกคลิปนะแอดนะต้องต้องหัวเราะทุกคลิปนะฮะเพราะว่าสมาชิกบางท่านชอบเสียงหัวเราะผมนะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะสมาชิกนะ <laughs> ก็ดีฮะ นะครับจะได้ไม่คลายจะได้คลายเครียดกันนะสมาชิกนะหลังจากที่ทำงานทำการหรือใครที่นะครับ ทำงานอยู่แอบมาดูคลิปของผมนะฮะ แอบแอบมาดูคลิปนะครับก็กลัวเจ้านายด่าก็เสียบสะเว้าฟัง เสียงผมเพลินๆหัวเราะไปด้วยก็ดีเหมือนกันฮะสมาชิกนะคลายเครียดดีนะครับ อ่ะผมพูดถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ย พูดถึงไหนแล้วอ่ะเอามาบวกกันดู <laughs> บวกกันดูฮะแปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งนะลงท้ายเลขสองสองบวกสี่ลงท้ายเลขหกหกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดแปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ดนะฮะเจ็ดบวกหก คงที่เจ็ดหกนะครับลงท้ายเลขสามนะสมาชิกนะ สามเป็นตัวแรกสามบวกเพิ่มไปสี่ <coughs> ฮะ <laughs> นับมืออยู่ <laughs> นะ ตกเลขนะสมาชิกนะ สาม ผมไปเจ็ดเจ็ดแปดเก้าอ่ะ ผมไปสองอ้าวได้เลขคี่นะสมาชิกได้สามเจ็ดเก้านะ สามเจ็ดเก้าเป็นยังไงฮะสามเจ็ดเก้า จับไว้ให้มันมั่นนะต้องมาที่ ที่หลักหลักร้อยกับหลักหน่วยนะฮะ เลขคี่สามตัวนี้สามเจ็ดเก้าต้องมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วย นะครับ สามตัวนี้นะอ่าสมาชิกแคปสูตรไว้ใครชอบ ไปทางไหนก็จัดไปทางนั้นนะส่วนตัวผมนะผมชอบมันไปไอ้ เลขคี่นี้มันน่าจะมาที่หลักร้อยฮะวันนี้ นะหลักร้อยอีกแต่ไม่รู้ตัวไหนฮะลองดูนะฮะสามเจ็ดเก้านี้เดี๋ยวช่วงช่วง สองสามวันนี้เดี๋ยวมา เทียบให้ดูนะฮะว่ามันจะไป ทิศทางไหน หลักร้อยหรือหลักหน่วยบนสำหรับสามตัวนี้นะครับอ่ะ สามเจ็ดเก้านะสมาชิกนะสามเจ็ดเก้า อ่ะลงจริงให้เป็นงวดที่สองนะฮะสาม เก้ารอลุ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับไม่ว่ากันสิบหกทับสี่ ทับหกหก นะครับ เอามาดู สูตรนี้กันบ้างนะฮะสูตรนี้ผมยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรล่ะผมยังไม่ได้ ได้คำนวณดูว่ามันมันไปชนเลขไหนอะดิจะติดเลขร้อยในเออหลักร้อยกับหลักหน่วยในนี้เปล่าสามเจ็ดเก้า ไม่น่าจะติดนะ คร่าวๆดูอ่ะไปดูฮะสูตรร้อยบนเทียบชนกันสามสูตร ต่อจากงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผลออกเก้าศูนย์เจ็ดครับ อ่ะเก้าศูนย์เจ็ด หลุดฮะสูตรที่หนึ่งฮะสูตรที่สองนี่มาฮะสูตรที่สองนี่มา ที่เลขเก้าครับมาที่เลขเก้า สูตรที่สามนี่ก็มาที่เลขเก้าชนกันที่สูตรที่สูตร B กับสูตร C สูตรสองกับสาม ที่เลขเก้า นะครับ ชนสองสูตรนะสมาชิกนะ ที่หลักร้อย เก้า ไปต่อกันว่าที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนล่ะอ่าไปดูกันนะ นี่ฮะงวดที่ผ่านมาสูตรอ่ะนะของสูตรงวดนี้นะ สูตรที่หนึ่ง หลุดนะฮะงวดที่ผ่านมาเลขตัวเดียววิธีทำนำหลักร้อยบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัว ท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่ เลขสามตัวท้ายครั้งที่ สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหกคงที่ นะครับ อ่ะบวกกันดู นะครับ เก้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ลงท้ายเลขแปด แปดบวกหกลงท้ายเลขสอง เฮ้ยแปดบวกหกลงท้ายด้วยเลขสี่ดิ <laughs> สี่บวกศูนย์ ก็ได้สี่ สี่บวกหกฮะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะครับอ่าได้เลขศูนย์นะสมาชิกนะ อ่า ตัวเดียวนะเอามาดูสูตรที่สอง ครับ อันนี้เน้นไปที่หลักร้อยนะสมาชิกนะ ตามสูตรนะ สูตรที่สองนะครับวิธีทำ นำหลักสิบบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหนึ่งคงที่เอาบวกกันดูศูนย์บวกหนึ่งลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งลงท้ายเลขสอง นะสองบวกเก้านะสองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ลงท้ายด้วยเลขสอง สองบวกเพิ่มไป แปดใช่ไหม สองบวกเพิ่มไปแปดใช่ฮะ ในนี้ไม่ได้เขียนไว้เนี่ย อ่ะสองบวกเพิ่มไปแปด สองบวกเพิ่มไปแปดแต้มก็จะได้เลข <coughs> ศูนย์ อ่ะมันชนกันนี่ฮะสมาชิกชนกันที่เลขศูนย์ นะเป็นเลขคู่อ่ะ ชนกันที่เลขศูนย์สองศูนย์แล้วอ่ะมาต่อกันสูตรที่สาม ฮะหลักร้อยบนเหมือนกัน วิธีทำ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าเอ้ยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสองคงที่เอาบวกกันดู ศูนย์บวกศูนย์ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสองลงท้ายเลขหก หกบวกสองคงที่หกเจ็ดแปดได้เลขแปดฮะ แปดบวกเพิ่มไปสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ้าว <laughs> ได้เลขสองนะสมาชิกนะ มันต้องนับมือนะฮะต้องนับมือ นะมันถึงจะแม่นผมนะ เพราะว่าสมองนี้สมองขี้เลื่อยนะสมาชิกนะ คิดตัวเลขไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะตอน นะเป็นเด็กนะฮะก็อุ้ย โอ้โทษทีฮะสมาชิกผมบวกไปผมไม่ได้ลืมดูนะฮะลืมเลื่อนขึ้นให้สมาชิกดูแบบนี้อ่ะสมาชิกเนี่ยนะตามนี้เลยนะ <laughs> โทษทีเพิ่งมาดู <laughs> ก็ <coughs> มันติดนะมันติด อ่ะมันชนกันที่ศูนย์กับสองนะสมาชิกนะที่หลักร้อยนี่ นั่นชนศูนย์กับสอง อ่าว่ายังไงพ่อแม่พี่น้องศูนย์กับสองนะ ครับ อ่ะสูตรแรกเลขศูนย์สูตรที่สองได้สองกับศูนย์สูตรที่สามได้แปดกับสองอ่ะชนกันที่ศูนย์สองสูตรสองสองสูตรไม่ชนก็คือแปดอ่ะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ เรียบร้อยแล้วก็ศูนย์สองศูนย์แปดสอง ศูนย์ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายกัน สูตรแรกได้เลขศูนย์นะสูตรที่ สูตรที่สามนี้ก็แปดกับสองปากกาสีดำ อ่ะสูตรกลางนี้ นะครับได้ สอง กับศูนย์ ใช่ไหมฮะศูนย์สองศูนย์แปดสอง ศูนย์สองศูนย์แปดสองโอเค อ่ะสมาชิกแคปไว้ฮะหลักร้อยบนเทียบชนกันสามสูตร นะมาชนกันที่ศูนย์กับสองนะสมาชิกนะชนกันที่ศูนย์กับสองอ่ะ สูตรแรกนี้หลุดนะงวดที่ผ่านมาวันนี้ได้เลขศูนย์ สูตรที่สองได้ได้เลขสองกับเลขศูนย์นะสูตรที่สามได้แปดกับสองนี่ชนกันที่ศูนย์กับสองที่หลักร้อยอ่ารอลุ้นกันลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะงวดประจำวันที่สิบหกทับสี่ทับหกหกอันนี้ก็คือหลักร้อย นะสมาชิกนะหลักร้อย นะชนกันที่ศูนย์กับสองจะมาไหมศูนย์กับสองที่หลักร้อยฝากพิจารณาด้วย ครับ ไหนล่ะ อ่ามันไม่ชนกันเลย อันนี้ถ้าอันนี้เป็นเป็นสูตรหลักร้อยใช่ไหมสมาชิกศูนย์กับสองอันนี้ก็ต้องเป็นหลักหน่วยดิ ฮะเพราะว่าอันนี้ร้อยร้อยกับหน่วยอ่ะ อันนี้มาได้ร้อยกับหน่วย ฮะสมาชิกถ้างั้นก็จับเลขศูนย์กับเลขสองเป็นหลักร้อย ฮะสามเจ็ดเก้านี้ไว้ที่หลักหน่วยบนอ่ะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะอ่ะแคปแล้วก็ไปลองไปจับดูนะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะ สูตรเก่ายังไม่หมดนะสมาชิกนะเดี๋ยวจะเป็นสูตรไหนก็ เดี๋ยว คอยติดตามกันนะสมาชิกนะพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ